กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับนาย MAOMAEW GAMER ในเกม Subnautica เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอัปเดตไอ้นี่กันดีกว่าสวนของเรานะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะก่อนอื่นเนี่ยออกไปก่อนทางออกอยู่นี่ นี่สวนของเราก็เริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมอันนี้ก็ขึ้นมาแล้วอ๋อมันโตหมดแล้วนี่หว่านี่ระหว่างที่เราออกเกมไปมันก็โตขึ้นหมดแล้วนะครับผมผมก็จะตัดเอาไอ้ต้นเก่าๆของมันนี่แหละมาปักเพิ่มนะส่วนเจ้าเห็ดกรดนี่ผมก็ได้มาอันนึงใส่ไปเลยอันนี้ก็เป็นต้นใหม่ของผมนะครับผม เป็นพืชชนิดใหม่ที่ผมได้มานะผมก็เอามาปักไว้แถวๆนี้ดีกว่ามันน่าจะสวยดีเอาตรงไหนดีล่ะเออตรงนี้ละกันนะตรงนี้ตรงนี้นี่สวยๆไปเลยนะครับผม แต่ตรงนี้มันอยู่ใต้ท่อนะมันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ผมเปลี่ยนหน่อยละกัน ขอเอาเป็นตรงที่มันเห็นชัดๆหน่อยนะ นี่จะได้ดูสวยงามนะครับผม เออเอาไว้ตรงนี้ละกันนี่นี่นี่เอาไว้ตรงนี้เลยล้อมรอบเจ้าสาหร่าย โอเค ก็ใส่ไปนะครับผมรอจนโตส่วนอันนี้เนี่ยผมก็จะ ตัดมันออกมาตัด ตัดขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์นะครับผมเออตัดได้ก็ตัดอีกตัดได้ก็ตัดอีก นี่แล้วก็จะขยายพันธุ์มันเยอะๆเลยนี่คือวิธีการขยายพันธุ์ <laughs> ไม่รู้ว่าถูกต้องหรือเปล่านะแต่ก็ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับผม นี่นี่นี่ตัดยับยับตัดยับยับตัดยับยับตัดไปเลยโอเคแล้วก็ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่ง มันค่อนข้างจะโตเร็วนะไอ้พวกนี้ ภารกิจของเราวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะเป็นการเอาเอายังยังยังไม่โตก็จะเป็นการสำรวจนะครับผม โอเคตัดไว้ก่อนเราเนี่ยจะลองใช้ไอ้ไอ้เจ้าโดรนลำจิ๋วของเราในการออกไปสำรวจหาทรัพยากรต่างๆนะสิ่งที่ผมต้องการก็คือแม่เหล็กนะครับผม แม่เหล็กแล้วก็เอ่ออะไรนะ เห็ดกรดน้ำลึกอ่าเราต้องการเห็ดกรดน้ำลึกกับแม่เหล็ก เดี๋ยววันนี้เราจะลองใช้ไอ้เจ้าโดรนของเราไปสำรวจในที่ที่เราไม่เคยไปกันดูนะครับผม ไหนดูซิปลูกต่ออ๋อมันเต็มได้แค่นี้นี่หว่าอันนี้ล่ะอันนี้ก็ยังไม่โตนะ แล้วก็มีอันไหนอีกสาหร่ายของเราอ๋อสาหร่ายของเราก็ยังไม่โตนะครับผมโอเคไม่เป็นไรก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราก็ไปที่ห้องโดรนกันเลยดีกว่านะ ห้องโดรนผมก็ไม่ได้ทำทางเข้าชั้นบนไว้นะตอนนี้เห็นว่าชั้นล่างแม่งเข้าได้ทุกมุมแล้ว <laughs> อันนี้ผมก็ยังไม่ได้มาเล่นเพิ่มเติมนะครับผมนี่น้องๆก็เห็นกันแบบเรียลไทม์ แต่ว่าบันไดเนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนสักหน่อยนะเพราะว่าตอนขึ้นลงนี่มันยากนะเออ ไปมาเลย มาเราจะมาลองใช้กันนะครับผม แล้วตอนนี้ได้หรือยังเนี่ยไอแร่ที่หาเนี่ย แร่ควอตเนี่ย โอ้โห สแกนนานเหลือเกิน เราสแกนตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว อี พี นี้ยังไม่เสร็จนะครับผม <laughs> สุดยอด สุดยอดจริงๆ มา อันนี้ก็เป็นกล้องตัวนี้ อ๋อ กด E เพื่อออก แล้วก็กดคลิกขวาเพื่อเปิดไฟนะครับผม อ๋อ อันนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นกล้องอีกหนึ่งตัวนะ โอเค เราจะใช้ตัวนี้แหละในการออกไปสำรวจ ทิศที่เราสำรวจเนี่ย ทิศ เอ็น ดับเบิลยู เราไปแล้วนะครับผม เอส ดับเบิลยู นี่เราไปหรือยังวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าเราจะลองไปทิศ เออ ทิศไหนดีวะ ทิศ S ละกัน อ่า ทิศ S ทิศ S ก็เป็นทิศที่ ทิศเดียวกับเกาะพืช อ่ะ ก็ว่าได้ ทิศเดียวกับเกาะพืชนะครับผม เอ้ย ความเร็วมันก็ไม่ได้ช้าเลยนี่หว่า มันก็เร็วอยู่นะ อ๋อ ตอนมีแบต แล้วก็ค่อนข้างที่จะพังง่ายนะ ผมคงจะต้องระมัดระวังหน่อย แค่ชนปลาไปทีนึงก็ลดไปแล้วนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ค่าเกาะของเรา อ๋อ นี่สแกน สแกนเจอตะกั่วเหรอ สงสัยว่าเราเอาไอ้นี่ไปสำรวจแล้วมันได้บูปินตะกั่วมาแล้วมั้ง เอ้ย ไม่ใช่บูปินดิ แร่ตะกั่ว โอเค ไหนเปิดไฟดิ เอ้ย แจม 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 แจมมาก แจมมาก ไป ไปต่อเลยทุกคน ไหนตรงนี้นี่เหมือนเป็นพื้นที่ทะเลทรายนะ ปลาเยอะดีจังเลย แล้วก็มีอะไรเนี่ย เป็นตะกอนเกลือนะครับผม อ่า ตะกอนเกลือ แถวนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มีแต่ที่โล่งๆ แล้วก็ เออ มีอะไรเนี่ย เป็นภูเขา ตอนนี้สัญญาณมันเริ่มไกลแล้วนะครับผม เพราะว่าเขาเรียกว่าไงนะ เหมือนมันห่างได้ไม่กี่เมตรนะ เออ มันเริ่มไกลแล้ว อ๋อ มันเห็นเป็นแร่ควอตซ์อย่างนี้เลยนี่หว่า สบายเลยนะ นี่พอมันเริ่มไกลแล้วภาพมันก็จะเบลอๆนะครับผม ผมไม่รู้ว่าผมจะลงไปได้ลึกกว่านี้ได้มากแค่ไหนนะ น่าจะได้แค่นี้แล้วมั้ง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเบลอ เบลอจนแทบมองไม่เห็นอะไรแล้ว แต่ว่าตรงนี้ที่เราลงมานี่ลึกมากนะครับผม โอ้โห สี่ร้อยเมตรนะตรงนี้ยังไม่เจออะไรเลย ผมก็ไม่หวังให้เจออะไรหรอก พอดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเจออะไรนะตรงเนี้ย เออโอเคไม่เป็นไร เรากลับขึ้นไปดีกว่านะทุกคน เราก็รู้ระยะแล้วว่ากล้องของเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณนี้นะ ประมาณร้อยกว่าเมตร ความลึกก็ประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับผม โอเค งั้นเราก็จะ เขาเรียกว่าไงนะ เราจะเปลี่ยนทิศแทนละกัน เราจะไม่ไปไกล แต่ว่าเราจะหาเป็นวงกลมนะ สำรวจเป็นวงกลมรอบทิศที่เราสามารถจะมองเห็นได้ชัด เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเบลอเหลือเกินนะ โอเค เริ่มชัดแล้ว โอเค ไปแล้วก็เริ่มเลย ตอนนี้ชนปลาไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ทิศนั่นก็จะเป็นทิศที่ เออเขาเรียกว่าไงนะ ไอยานของเราอยู่นะครับผม เราก็รู้ๆกันแล้วนะว่ามีอะไรอยู่ เราลองไปทิศที่เราไม่รู้บ้างดีกว่า น่าจะไปทางนู้นน่ะ เออ ออกไปทางนู้นนะครับผม เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าออกไปทางนู้นเนี่ยมันจะมีอะไรนะ ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าสีแดงของเราที่เราพบกันทุกวี่ทุกวันนะครับผม โอเค ตรงนี้เราก็สำรวจไปแล้ว เศษโลหะ เอ้ย แล้วเราออกมาสำรวจมันก็ค้นพบไปเรื่อยนะ เออ ดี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  แต่ไอประตูนี้นี่แหละผมไม่รู้จะเปิดมันยังไงวะ ไป ไม่เป็นไร ทางนี้ล่ะ ทางนี้ก็เป็นทิศ E นะครับผม เหมือนเราจะยังไม่เคยไปหรือเปล่า อ๋อ เป็นทิศบ้านเรานี่หว่า เออ เดี๋ยวเราลองลงไปสำรวจข้างล่างดูหน่อยไหม นี่ใช้เจ้าเครื่องนี้นะครับผม ไปสำรวจให้ทั่วเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีจริงไหมนะ ไอ้บูปิ้นห้องอ่ะ เอ้ย มันพบแม่เหล็กด้วย สวยสวย แสดงว่าแม่เหล็กมันอาจจะอยู่ในนี้นะครับผม เออ เพราะว่าเข้ามาในนี้แล้วมันเจอแม่เหล็กนะ อ่า แต่ว่าในนี้นี่ผมลงมาก็ราวๆสองร้อยเมตรแล้วนะครับผม เราคงต้องไปปรับแต่งก่อนนะ เออ แม่เหล็กมันจะชอบอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า แถวๆไอ้พวกควันไฟอะไรพวกนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่เหล็กเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนนะ มันจะเกาะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม เราก็ต้องค่อยๆหาเอา ใช่อันนี้เปล่าวะ <laughs> ไม่น่าใช่นะ ทุกคนอยากเห็นไอ้นี่ไหมไอ้เอเลี่ยนหนอนทะเลไหมเดี๋ยวผมพาไปเห็นแบบใกล้ๆ นี่ ถ้าเรามาตรงจริงเราคงไม่กล้าลงไป <laughs> เอ้ย ทุกคนดูดิ ผมลงมาใกล้มันมาก เอ้ย โอ้โห โจมตีไปแล้ว <laughs> โอ้โห ได้ทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำนะครับผม แหมประทับใจจริงๆนะ ไอ้พืชอันนี้เราเอาไปหรือยังวะเนี่ย <laughs> เหมือนจะเอาไปแล้ว แต่ว่าไอ้ต้นพันนี้ยังไม่ได้เอาไปว่ะ เราต้องแบบว่าเอาไปปลูกทุกต้นนะครับผม เราเป็นนักสะสมพืช โอเค พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะแล้ว นี่ไอ้ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เรามากันแล้วนะครับผม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ที่ที่เราต้องการนะ โอเค เรายังไปได้ต่อนะครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆเลย อันนี้แร่อะไรเนี่ย แร่อะไรไม่รู้ เอ้ย นี่ไงแม่เหล็ก ใช่แน่นอน มันอ๋อ มันจะตั้งอยู่แบบนี้นะครับผม แม่เหล็กนี่มันก็จะตั้งอยู่แบบนี้เลย ความลึกก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะ โอเค เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แม่เหล็กนี่เราต้องใช้นะครับผม โอเค เราเจอแม่เหล็กแล้วหนึ่งจุด สวยงามมาก ไปเราจะลองไปทางนู้นดูว่ามีอะไร ข้างล่างก็ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นก้อนแม่เหล็กก้อนยักษ์นะ ก้อนแม่เหล็กก้อนยักษ์ เริ่มเบลอแล้วนะครับผมเริ่มเบลอ เบลอเพราะว่ามันแบตจะหมดหรือว่ามันมาไกลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเรากลับไปทางนู้นดีกว่าโอ้โหมันหาแร่ควอตซ์ให้เราก็เยอะมากเลยนะแถวนี้ เราต้องใช้นะครับผมแร่ควอตซ์ใช้ในการทำกระจกนะบ้านเราจะได้แบบวิวสวยๆ ไป ไปทางนู้นดีกว่านะทุกคน เผื่อว่าเราจะเจอบูปินอะไรดีๆ นี่ไอ้หนอนตัวนี้มันไม่รู้หรอก <laughs> ว่าเราเนี่ยอยู่แถวนี้ เราไม่ได้เอาตัวมาไง เพราะว่าเราเนี่ยเอายานสำรวจลำจิ๋วมานะครับผม รูปร่างมันก็จะคล้ายๆพยาธิหน่อยนะ <laughs> โอ้ย โอ้โห สภาพน่ากลัวจริงๆ โอ้ดูมันกัดปลาตายเลย เอ้ย วัยรุ่น นี่ ผมชอบไอ้เจ้ากล้องตัวนี้มากเลย ไปไปทางนู้นดีกว่า ว่าจะมีอะไรให้เราสอดส่องบ้างไหม ข้างล่างล่ะ ข้างล่างมันลึกลงไปอีกเหรอ เดี๋ยวลองลงไปดูนะครับผม อ๋อ ข้างล่างมันก็ลึกลงไปอีกนะ เออ มีที่ให้มุดมุดซุกซุกหลายที่เหมือนกัน นี่ก็ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าเมตรนะครับผม ก็เจอปลาตัวประหลาดประหลาด หน้าตามันก็เป็นปลาตาเดียวนะ แต่ว่ามันจะมีจะงอยจะงอย ไอเห็ดก้อนเล็กๆนี่เก็บไปได้ปะวะ เออ ผมอยากเก็บไปว่ะ เพราะว่ามันเรืองแสงได้นะ ถ้าจะสวย เออ ใต้นี้ผมยังไม่เคยเข้าไปดูเลยว่ามันมีอะไรนะ เออ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่าจะเป็นไข่หรือเป็นอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ คงต้องเอาตัวจริงๆมาดูว่ามันจะเก็บได้ไหมหรืออะไรไหมนะครับผม โอเค จากใต้นี้ก็ใกล้ๆปล่องภูเขาไฟก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว ผมคิดว่าไม่น่าใช่อุโมงค์นี้หรอกที่จะมีไอ้อะไรนะบูปินของห้องอเนกประสงค์ที่เราเคยตามหานะครับผม แต่ความสำเร็จเราของวันนี้ก็คือเรารู้จุดแม่เหล็กแล้วนะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้เจ้ายานลำนี้ไปสำรวจทำให้ ขอบเขต ของไอ้เจ้าไอ้เนี่ยขอบเขตการค้นหาของห้องสแกนเนอร์เรากว้างขึ้น อ่าทำให้เราสามารถค้นหาแม่เหล็กได้แล้วก็เศษโลหะได้นะครับผม โอเคก็ถือว่าดีแล้ว เดี๋ยวเราลองไปหาทิศอื่นกันบ้างดีกว่านะ ไอ้ข้างล่างนี่อยากลองลงไปจังเลย แต่ว่าไม่รู้ว่าลงไปแล้วยานเราจะพังหรือเปล่านะ ผมคงต้องลองลงไปดู เหมือนจะไม่พังนะครับผม ข้างล่างนี่มีอะไรเอ่ย อ๋อ มันก็เป็นลาวาร้อนๆธรรมดานะ ไม่ได้มีถ้ำอะไรลงไปอีก ไป โอ้โห ตอนนี้มึนงงกับแร่ควอตซ์มาก บอกให้มันหาแร่ควอตซ์มันก็หามาซะเยอะแยะเชียว แม่จะเก็บไหวไหมเนี่ย เออ มันมันไอ้นี่แล้วนะทุกคนมันค่อนข้างที่จะเคลื่อนที่ช้าแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ้เจ้าโดรนของเราสงสัยแบตมันจะหมดแล้วมั้ง แบตเหลือหกหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว ช่วงนี้ผมก็พูดผิดๆถูกๆนะทุกคนอาจจะพูดช้าบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ โอเค ไปเราไปทิศอื่นกันดีกว่า ไหนมีอะไรแปลกใหม่บ้างไหม นี่นี่แร่ควอตโอ้โหเก็บได้แปลว่าถามจริงเก็บได้ไหม ผมเอาไม้ใกล้ <laughs> เก็บได้ก็บ้าแล้วทุกคนมันคงเก็บไม่ได้หรอก น้องๆก็อาจจะเวียนหัวทุกคนก็อาจจะเวียนหัวกับมุมกล้องนะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรหรือไปสำรวจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันได้นะโอ้โหผมเหงามากเลยไม่มีใครคอมเมนต์มาคุยกับผมเลย สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมคอมเมนต์มาคุยกัน อ่ามาแลกเปลี่ยนแชร์ความรู้กันนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นหรือยังไม่เคยเล่นนะ อันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูแต่เกมนี้มันก็ออกมานานแล้วแหละช่วงนั้นผมก็เคยเล่นแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่ายังไม่มีอุปกรณ์หรืออะไรที่จะอัดคลิปนะครับผม อ่าก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน อันนี้อะไรเนี่ยเศษเหล็กเอ้ยเราต้องการไทเทเนียมอยู่พอดีแถวนี้เศษเหล็กเยอะมาก สวยสวยสวย อันนี้เราเข้าไปสำรวจหรือยังวะเข้าไปแล้วนะครับผม โอเคช่างมันไม่มีอะไร ตรงนั้นก็เป็นบ้านเราโอเคเราจะไปตรงทิศนี้ละกันทิศ เอส ดับเบิลยู นะ ไปดูว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจไหม ไปเราเคยไปทิศ อี ดับเบิลยู แล้วครั้งนี้เรามา เอส ดับเบิลยู บ้างดีกว่า วันนี้เวลาทั้งคลิปของเราเราก็จะอยู่กับการสำรวจนะครับผมทุกคนก็อาจจะเบื่อหน่อยนะ แต่ถ้าใครชอบแนวสำรวจก็จะชอบไปเลยแต่ถ้าใครแบบ อาจจะชอบแนวคราฟของอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเบื่อเบื่อนิดนึง อ๋อข้างล่างลึกลงไป ประมาณกี่เมตรเนี่ย เราก็ใช้เจ้ากล้องตัวนี้เนี่ยสำรวจ ในที่ที่ซีมอสเราลงไปไม่ถึงนะก็คือสองร้อยเมตรนะครับผม โอเคลงไปเลยลงไปเลย อ๋อแถวนี้มีอะไรให้เราไอ้นี่ด้วย อะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นเจ้าเอเลี่ยน <laughs> เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ มันจะกัดเราไหมเนี่ยนี่เห็นแบบใกล้ชิดใจเอ๋เอ้ย น่ากลัวมาก ข้างล่างลงไปมันจะมีหรือเปล่านะเห็ดกรดน้ำลึกของเรานี่ก็ลึกแล้วนะ ผมคิดว่าไอ้เจ้าเห็ดกรดน้ำลึกเนี่ยมันน่าจะอยู่แบบว่า อยู่ตามไอ้ไอ้ต้นที่มันเป็นคล้ายๆสาหร่ายออกสีขาวๆทุกคนเหมือนต้นหนวดฤาษีทุกคนเคยเห็นไหม ต้นหนวดฤาษีนะ อันนี้เราก็ออกมาไกลจากบ้านมากนะครับผม เครื่องสแกนเนอร์ เอ้ย ห้องสแกนเนอร์เรามันก็ระยะทางมันไม่ค่อยไกลนะ เราคงต้องไปอัพก่อน โอเค ทิศนี้ลงไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะ คือที่ผมพยายามหาเนี่ย ผมก็พยายามสแกนหาแร่ธาตุไปด้วย แล้วก็สัตว์อันตรายด้วยนะครับผม อ่า เราจะได้รู้นะว่าเราสามารถเดินไปได้ไกลขนาดไหนนะ เพราะซีมอสของเราตอนนี้มันก็อ่อนแอนะ เออ มันดำน้ำลึกได้แค่สองร้อยเมตรเองนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะอ่อนแอมาก นี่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 ไงที่ผมบอกอะ่ะ นี่ ไอ้เจ้าต้นแร่ฤาษี เอ้ย <laughs> ไม่ใช่แร่ดิ ไอ้ต้นหนวดฤาษีพวกนี้ ไอ้เห็ดกดน้ำลึกมันน่าจะอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่จริงๆด้วย เห็ดกดน้ำลึกมันก็อยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย ไอ้ต้นต้นเลือดเลือดอะไรพวกนี้นะ แล้วก็แถวนี้แร่ควอตซ์เยอะอยู่นะ เออ มันบอกว่าอะไรวะ เอ้ย นี่ไง เพชรหรือทับทิมอะไรสักอย่าง โอเค เจ๋ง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  แถวนี้แร่ควอตซ์เยอะมาก โอ้โห สุดยอด แล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย สุดยอดแล้วนะครับทุกคน ไหน เดี๋ยวเราจะลองไปอีกสักหน่อยหนึ่งละกัน แถวนี้ก็ไม่ลึกมากนะ ซีมอสเราสามารถลงมาได้นะครับผม เพราะว่าความลึกมันก็แค่สองร้อยกว่าๆ เดี๋ยวเราเอาลงมาแล้วก็เอาซีมอสมาจอดแถวนี้นะ เราก็มาเก็บ อ่า มาเก็บแร่ต่างๆได้ เราก็ดูว่าแถวนี้มันมีตัวอันตรายตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่านะทุกคน นี่สิ่งที่เรากลัวก็คือตัวอันตรายนะ เหมือนจะไม่มีนะครับผม อ๋อ ก็อยู่ใกล้ๆกับบ้านเราอยู่ โอเค ตอนนี้เราก็เจอแหล่งเห็ดกรดน้ำลึกแล้ว โอ้โห เราก็เจอแร่ต่างๆเยอะมากเลย ถ้าออกไปอีกเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะ แต่ว่าผมจะลองขับออกไปอีกแล้วกัน อ่า ขับออกไปอีก เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดกรดน้ำลึกด้วยนะ อี พี หน้า ตอนนี้ผมลงมาที่ความลึกประมาณ สองร้อยสามสิบ แล้วนะ มันยังลึกได้อีกนะเนี่ย ลึกได้อีกนะครับผม มันยังลึกได้อีกนะ โห ตอนนี้ผมก็ดิ่งลงมาแล้ว โห ตอนนี้กล้องเราก็เริ่มเบลอแล้วนะ เริ่มไกลระยะ โอเค ขออย่างเดียวอย่าเจอสัตว์ประหลาดอะไรเลยนะ กูกลัว <laughs> กูกลัวนะครับผม กลัวนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีสัตว์ประหลาดอะไรน่ากลัวนะ อ่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยทุกคน ชิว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 อ่า ยังชิวอยู่ มีแต่รากมะม่วง <laughs> ใช่ปะวะเนี่ย มีแต่รากมะม่วงนะทุกคน โอ้โห กล้องระเบอแล้ว กลับก่อน ไม่ใช่กล้องเบอร์เบอร์อย่างนี้หันไปนี่ โอ้โห เต็มเต็มเลยนะ เข้าปากฉลาม อันนี้ก็ไม่เอานะ โอเค ไปเรากลับกันดีกว่า ระหว่างกลับเราก็ดูดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ผมคิดว่าผมจะตั้งไอ้เจ้ากล้องตัวนี้ไว้ตรงนี้นี่แหละ เวลาเรามาเราจะได้รู้นะว่ามันอยู่ตรงจุดนี้นะครับผม ผมจะตั้งเอาไว้ตรงปากทางแล้วกันนี่ ตรงนี้ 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 ตรงหลุม ปากทาง เวลาเราจะเปลี่ยนกล้องนี้เราก็แค่กดไอ้ลูกกิ้งบนเมาส์นะครับผม ง่ายๆ กล้องตัวนี้มันก็จะจอดอยู่ตรงนี้ อ่า ดีดีดี โอเค ไปแล้วก็เปลี่ยนกล้อง เรียบร้อย อันนี้มันสงสัยกำลังจะส่งสัญญาณเปลี่ยนกล้องอยู่ หรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้นะ อ๋อ นี่นี่นี่ไกลมันไกลก็เลยใช้เวลานิดนึง โอเค ออกดีกว่า โอ้โห มันก็ค้นหาให้เราเยอะมากเลยนะครับผม แร่ควอตซ์ โอเค โอ้ ดีนะที่ออกมาก่อนทุกคน เราจะตายเพราะขาดน้ำแล้ว
Vital signs stabilizing.
เกือบลืมไปเลยนะครับผม ที่มันเตือนเราก็เพราะว่ามันอยากให้เรากินข้าวนี่เองนะ เพราะว่าเราเนี่ยจะตายแล้ว นี่แต่ผมก็จับปลา จับปลามาไว้ใน ในนี้ อ่า แล้วก็มีน้ำ อันนี้คลังอาหารของเรานะ ก็สามารถจับปลาไว้นี้ เอามาไว้ในนี้ได้นะครับผม แล้วก็ค่อยมาทำกินทีหลังนะ โอเค ไป ทีนี้แหละ เรามีทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรามี mission แล้วนะครับผม เหลือแค่ทำตามอย่างเดียวนะ ก็ชิวๆไป มากินข้าวก่อน กินน้ำแล้วต้องทำน้ำเพิ่ม นี่แต่ผมเด็ดไอ้นี่มาพอดีเลย เกลือสองอัน โอเค สำหรับเรื่องบ้านเนี่ย เดี๋ยวผมคงต้องค่อยๆหาเวลาทำไปเรื่อยๆนอกรอบนะครับผม น้องๆอยากดูให้ผมทำอะไรก็ คอมเมนต์นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะลงคอนเทนต์อะไรให้ทุกคนได้ดู ทุกคนชอบแบบไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะ ว่าอยากให้ผมทำอะไรนะ เพราะผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปผมอยู่กับผมไปนานๆนะครับผม ผมก็ตั้งใจทำนะ ตั้งใจทำทุกคลิป ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะฝึกงานเลิกงานห้าโมงนะ แล้วก็ ไปทำงานแปดโมงอ่ะ แต่ผมก็ใช้เวลา ที่มีนะครับผมตั้งใจอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ เฮ้ย ต้นไม้เราแป๊บเดียวเองโตแล้ว โอ้สุดยอด เอาไปดูต้นไม้สักหน่อยดีกว่า นี่ สวนของเรานะครับผม มาเดี๋ยวเราก็จะมาเพาะพันธุ์มันอีก น่าจะอีกสี่ต้น โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า แปลงนี้ก็เต็มพอดีแล้วอันนี้เหลืออีกกี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง โอ้ อันนี้มันน่าจะปลูกได้หลายแปลงนะครับผม ปลูกได้หลายต้นอยู่ เราก็จะใส่ไปให้เต็มเลย นี่ ใส่ไป ใส่ไป เอาให้เต็ม กูยังไม่เต็มอ่ะ เอาอีก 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 เอาให้เต็ม โอเค เต็มแล้ว ทีนี้แหละแปลงนี้ก็เต็มแล้ว แล้วก็แปลงนี้ นี่เจ้าหญ้าพวกนี้โตเร็วมากเลยนะครับผม ไอ้เจ้าหญ้าเขียวๆพวกนี้ ไป ใส่ไป ใครชอบทำสวนก็นี่เลยนะ ทางนี้เลย <laughs> ผมคนนึงนะที่ชอบทำสวนนะ มันเพลินดีนะครับผม เวลาทำสวนเนี่ย ขายต้นนึง โอเค เรียบร้อย อ๋อ เราตัดต้นนึงเราก็จะได้ประมาณสามต้นนะ อันนี้โตแล้วก็ตัดไปเลย ฉับ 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 โอ้ อันนี้ต้นนึงแม่งตัดได้หลายดอกมากเลยว่ะ สงสัยมันต้นใหญ่นะทุกคน โอ้ นี่ทีเดียวเต็มเลย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอะไรวะ ตัวอะไรมาทะเลาะกันอยู่ตรงบ้านเรา อันนี้สาหร่ายโตหรือยังเอ่ย อ๋อ สาหร่ายโตแล้วนะครับผม โอเค พอมันโตแล้วอีกหน่อยหนึ่งมันก็น่าจะมีลูกผลมีดอกอะไรให้เรานะ อ่า เราก็จะสามารถมาเด็ดดอกมันตรงนี้ได้เลยใกล้ๆ
Thirty seconds.
ออกซิเจนจะหมดแล้ว ออกซิเจนจะหมดแล้ว เข้าก่อน เข้าก่อน
Welcome aboard, Captain.
โอเค สำหรับ อี พี หน้าเนี่ย ทุกคนก็น่าจะได้เห็นดอกไม้ที่โตสะพรั่งสวยงามแล้วนะครับผม สำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็คงต้องขอจากลากันไปก่อนละกันนะ ไว้มาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผม อ่า อี พี หน้าเนี่ย ทุกคนก็จะได้เห็นสวนที่สวยงามมา นี่ ไอ้ต้นพนี้นี่ก็สามารถไอ้นี่ออกซิเจนได้นะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ กดติดตามให้นาย MAOMAEW GAMER ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ บ๊ายบาย